สวัสดีค่ะ พี่โจค่ะ วันนี้นะคะพี่โจก็จะมาสอนพวกเรานะคะ กรอกใบสมัคร ลงทะเบียนนะคะลงทะเบียนเพื่อสอบวัดระดับ ที่สมาคมฝรั่งเศสนะคะหรือที่เราเรียกว่า Alliance Française นะคะก็มีนักเรียนหลายๆคนเนาะถามพี่โจว่าเอ๊ะพี่โจขาตรงนี้เนี่ยเราต้องใส่อะไรนะคะคำนี้เนี่ยมันแปลว่าอะไร เราต้องใส่อะไรลงไปเขียนยังไงนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวพี่โจจะมาแนะนำพวกเราเลยนะคะทีละขั้นตอนเนาะก็คือนักเรียนหลายๆคนของพี่โจเนี่ยก็ยังเพิ่งเริ่มนะคะเพิ่งเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศส ก็อาจจะไม่ค่อยสันทัด เรื่องคำศัพท์บางคำนะคะก็เลยเป็นที่มาของการทำคลิปนี้ขึ้นนะคะ อันดับแรกนะคะในการสมัครสอบวัดระดับภาษา นะคะ A1 A2 B1 B2 หรือว่า C1 C2 เนี่ย เราต้องเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ นี่เลยด้านบนขวามือนะโทษค่ะด้านบนซ้ายมือนะคะ เนี่ยค่ะเป็น AF Alliance Française นะคะก็คือตัวเองอาจจะพิมพ์คำว่า Alliance Française ใน Google ได้เลย มันก็จะขึ้นเป็น HTTPS แบบนี้นะคะ ด้านบนนี้เนาะ โอเค ทีนี้นะคะ ตรงนี้นะ ทีนี้พอเรานะคะพอเรา เข้าไปในเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะมีตัวหมวดว่าสมัครสอบวัดระดับภาษา ตัวเองก็เข้าตรงนั้นแล้วก็ไปดาวน์โหลดใบสมัครขึ้นมา ดาวน์โหลดใบสมัครแล้วคือต้องส่งคืนให้เขาอะเนาะ ใบสมัครเนี่ยนะคะก็คือเป็น inscription au examen DELF DALF นะคะก็คือเป็นตัววัดระดับภาษาของเรานั่นเอง แล้วก็เขาก็จะมีเขียนว่าที่เราสมัครเนี่ยเป็นช่วงไหนนะคะก็คือที่ Alliance เนี่ยเขาจะจัด 3 เดือนครั้งนะโดยประมาณนะเราต้องเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ของทางสมาคมอีกทีหนึ่งนะคะทีนี้พอเราสมัครแล้วนะคะก็อย่าลืมว่าตรงนี้เนี่ยเขาให้เรา เลือกนะคะว่าเราจะไปสอบที่ศูนย์ไหน นะก็คือ Alliance Française เนี่ยก็มีศูนย์กรุงเทพนะคะศูนย์เชียงใหม่ เชียงรายภูเก็ต แล้วก็ขอนแก่นนะคะมีทั้งหมด 5 ศูนย์ด้วยกัน เราก็เลือกตามที่เราจะสอบเลยนะคะที่เราเดินทางสะดวกเดินทางง่ายนะคะ ทีนี้เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยกรอกนะคะกรอกว่าเราชื่ออะไรนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ตัวแรกเนี่ยให้เราเขียนว่าให้เรากรอกกากบาทนะคะว่าเป็นผู้ชาย เป็นนางสาวหรือเป็นนางนะคะมาดามนะคะตัวนี้ mademoiselle คือ man แล้วก็ monsieur ก็คือตัวผู้ชายนะคะอันนี้นะคะอันแรกเนี่ยเขาให้ใส่คำว่า nom คือนามสกุลน่ะเนาะแล้วก็ใส่นามสกุลไป prénom นะคะชื่อต้นนะคะชื่อต้นก็คือตัวเองระวังด้วยนะ ต้องดูว่าบัตรประชาชนเราเนี่ยเขียนยังไงให้เขียนตามบัตรประชาชนนะคะ ว่าถ้ามีการเปลี่ยนชื่อก็ใช้ชื่อล่าสุดที่เราเปลี่ยนไปนะคะ ต้องดูให้ตรงกับบัตรประชาชนเนาะ ทีนี้ลำดับถัดไปก็มี nationalité ซึ่งแปลว่าสัญชาตินะคะ สัญชาติตัวนี้เนี่ยตัวเองก็เขียน Thaïlandais เราเป็นคนไทยเนาะ ถ้าเป็นผู้หญิงตัวเองต้องเติม e อีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น date de naissance ก็คือวันเดือนปีเกิดนะคะ ให้เขียนเป็น สองตำแหน่งนะคะ อย่างนี้ 05 นะคะ แล้วก็เดือน แล้วก็ปี ปีเป็นคศ ต่อไปเมืองนะคะ ville de naissance เมืองที่เราเกิดนะคะ pays de naissance ประเทศนะประเทศที่เราเกิดนั่นแหละนะคะ ก็คือ Thaïlande เขียนตามนี้ได้เลย Thaïlande adresse actuelle นะคะที่อยู่ปัจจุบันนะคะ เราก็เขียนทับศัพท์ได้เลยนะคะ ville pays นะคะ เมือง แล้วก็ประเทศ แล้วก็ใส่อย่างของพี่โจเนี่ยก็เป็นนราธิวาส slash Thaïlande แต่ code postal ก็คือเป็นรหัสอะไรจ๊ะเป็นรหัสไปรษณีย์นะคะ ต่อไปนะคะ แล้วก็เขาถามว่าในเวลา 6 เดือนเนี่ยใช้ที่อยู่เดิมไหมนะ ถ้าเราใช้ที่อยู่เดิมก็ข้ามไม่ต้องกรอกอะไรนะคะและหลังจากนั้นเราก็ใส่ téléphone maison téléphone maison ก็คือโทรศัพท์บ้าน téléphone portable นะคะก็คือเป็นมือถือนะเรามี 2 เบอร์ก็ใส่ 2 เบอร์ไป อีเมลนะคะก็คือเป็นอีเมลของเรา อีเมลตัวนี้ระวังนะคะก็คือเขาเนี่ยจะติดต่อเราผ่านอีเมลเลยนะคะจะมาก็คือพอเราสมัครเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะแจ้งเราว่า ได้รับใบสมัครของคุณพร้อมกับค่าลงทะเบียนแล้วนะ เขาจะแจ้งเรามาแบบนี้เนาะแล้วก็สักพัก2-3 วันก่อนสอบเนี่ยเขาก็จะแจ้งเราอีกทีหนึ่งว่า สอบวันไหนนะคะ สอบชั้นไหน อาคารไหนอะไรแบบนี้เขาก็จะมีรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะทีนี้เขาบอกว่า ข้อควรระวังนะ ก่อนวันสอบ 3-4 วันเนี่ยทางสมาคมเขาจะแจ้ง นะจะแจ้งเราอย่างที่พี่โจบอกเมื่อกี้เนาะว่าจะสอบวันไหนเกี่ยวกับรายละเอียดการสอบนั่นแหละนะคะดังนั้นก็คืออีเมลตรงนี้เนี่ยเราต้องเขียนให้ชัดเจนนะคะตรวจเลยสักรอบ2รอบนะคะทีนี้เขาบอกว่าพอเรากรอกเอกสารเสร็จแล้วเนี่ยให้ส่งไปที่ examen.bangkok นะแล้วก็ arroba นะ alliance française rf Thaïlande .org ทีนี้นะคะพอเราส่งไปเนาะ แล้วเขาก็รอจดหมายตอบรับนั่นแหละนะพอเราได้แล้วก็คือ เสร็จสิ้นนะคะก็ รอไปสอบอย่างเดียวนะคะทีนี้ค่าสมัครนะคะในระดับ A1 เนี่ย 2,600 บาท A2 2,800 นะคะ B1 3,400 B2 3,600 C1 4,900 C2 5,200 นะคะ ก็ เลือกได้เลยว่าเราจะไปสอบระดับไหน เดี๋ยวบอกว่า พอหลังจากนี้เนาะพอเรา เลือกอะไรเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะเราก็จะใส่ ปึ๊บนะคะเราจะใส่ข้อมูล les informations complémentaires ก็คือข้อมูลเพิ่มเติมอาจจะใส่ชื่อโรงเรียนนะถ้าเรายังเรียนในระดับ มัธยมเนาะถ้าเรียนที่มหาลัยก็ใส่ชื่อมหาลัยนะคะแล้วก็ใส่รายละเอียดตรงนี้เนาะตรงนี้มันดีหน่อยตรงที่ว่าเขามีคำแปลให้เรานะคะเขามีคำแปลให้เราตัวเองก็ ติ๊กไปเรื่อยๆตรงนี้เขาจะถามว่าคุณเป็นนักเรียนของสมาคมไหมก็คือถ้าเป็นนักเรียนของสมาคมรู้สึกว่าจะมีส่วนลด 20% ในการสอบเนาะแต่ว่ารู้สึกจะเป็น1อาทิตย์นะถ้าเกิดว่าจบคอร์สไม่เกิน1อาทิตย์เนี่ยนะคะก็คือจะมีส่วนลดให้เวลาสอบไอ้พวกนี้นะคะ พอละแล้วก็เขาถามต่อว่าคุณต้องการวัดระดับภาษาเนี่ยไปทำไมเพื่ออะไรนะคะแล้วก็เขียนไปเหมือนอันนี้เนี่ยเหตุผลก็บอกว่า je voudrais continuer les études en France en août ก็คือวัดระดับภาษาเพื่อจะไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสในเดือนสิงหาคมนะคะแล้วก็ตรงนี้เราก็ใส่ date et signature นะคะก็คือใส่วันที่แล้วก็ลายเซ็นไปนะคะก็คือพิมพ์นั่นแหละนะคะแล้วก็ค่าธรรมเนียมเนาะเขาก็จะไม่คืนเราทุกกรณีนะคะตัวเองดังนั้นก็คือถ้าไม่มั่นใจนะคะว่า สอบไม่ผ่านหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ต้องลองสนามนะคะไปให้แบบว่าเรามั่นใจอย่างน้อยสัก 50% ข้อสอบมันก็จะมีฟังพูดอ่านเขียนทั้ง4ทักษะเลยนะคะอย่าลืมนะ4ทักษะเลยนะคะ โอเคมีเรื่องไหนอีกที่ยังไม่ได้เล่าให้ฟัง แล้วก็ผลสอบนะผลสอบเขาก็จะบอกว่า จะมาใน5 ถึง 8 สัปดาห์ก็ประมาณเดือนครึ่งเนาะเราก็จะรู้ว่าผลสอบเป็นยังไงนะคะแล้วก็เขาก็จะให้ตัวประกาศนียบัตรขึ้นมานะคะ attestation นะเรียกว่า attestation หรือว่า diplôme นะคะ เราจะได้ attestation ก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้ใบประกาศนียบัตรซึ่งใบประกาศนียบัตรเนี่ยก็ จะได้ภายประมาณ6เดือนนะคะ6เดือน Et voilà นะคะแค่นี้แหละนะจบแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จบแค่นี้แหละเนาะในการกรอกเอกสารใบสมัครไม่ยากนะคะถ้าเกิดว่าตัวเองยังมีปัญหาติดตรงไหนที่ยังไม่แน่ใจว่าต้องกรอกแบบไหน ก็คุยกับพี่โจได้นะสอบถามกันเข้ามาได้นะคะพี่โจขออนุญาตทิ้งไลน์นะคะ SM นะคะแอดพี่โจมาได้เลยนะคะอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมเนาะ แล้วก็พี่โจก็มีคลาสเรียนฝรั่งเศสออนไลน์ด้วยนะทั้งที่เมืองไทยแล้วก็ มีเรียนภาษาที่ต่างประเทศด้วยนะคะก็คือเป็นคอร์สระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะที่ฝรั่งเศสนะพี่โจพาไปเองนะคะใครสนใจก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ